ดอกไม้ ให้
ขี้มาขี้มา มันต้องไปต้มก่อน
แม่นลวกลวกลวก
เออต้มคักๆนี่มัน
ดอกแค่ เนี่ยดอกแค่บ้านเฮาเอิ้นดอกแค่ทง
งาน ดอกแค่หน้า
แม่น
ต้นใหญ่ๆเออต้นเต็มเต็มเลยนี่
เอาไปก้อย เฮ้ย ก้อย
ก้อยบ่ อันมึงก้อยเอาไปดิ
ใส่ตู้เย็นไว้
มันบ่มีดิตู้เย็นเอา เองไหนมัน ต้มไม่บ่ โอ้ย เก็บก่อนนะ บ่มีตู้เย็นมันมาเก็บแล้ว เอาวะ มึงเอาไปดิล่ะ มึงเอาไปกูเก็บไว้แล้วนี่ มึงเอาไปต้มไปก้อยมาเลย โอเคปะ โอเค ล้างดีๆเด้อเพื่อน เอาเก็บไว้มัน ไป มึงก้อยมาเด้อมือน่ะ ก้อยมามือ ต้มดีๆ ก้อยมา กินน้ำกันมื้อ โอเคป่ะ ที่ล้างได้กับเมียสิ
บ่ ไปกินไสนั่นนี่
ก็บูได้มันอยู่แล้ว เออ เอา
เว้นกรรมกูอีก
เอามึงแช่ไว้ก่อนก็ได้ ยามใดมานี่ยังกินก็ได้
กูเอาไปกูก็เฮ็ดกินมันนี่
มึงก็ด่ากูได้ไหม
ถ้ากูเอาไปเนี่ยกูก็เฮ็ดกินเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เออก็เฮ็ดกินน่ะยามมื้อแลงนี่แหมมื้อแลงมึงก็แบ่งมา นี่ แบ่งมา
ต้องเปลี่ยนพวกเกสรมันนี่ออกดิ
ออกเบิดแล้ว เอาพวกเนี่ยไอ้เนี่ย ออกเบิดไหนมันเหลือประมาณ
โอ้ย
ก้านมันน่ะ
เรากูจะการเรากูจะการ
โอเคปะ กินนะ
ทำนี้เด้อ
จัดไป
เดี๋ยวไปเอากินที่บูไดมอน
โอเค
เฮ็ดก็ยังสิ้นเนี่ย
เตี้ย
แบบสิ้นเลย แบบเฮ็ดคือยังก้อยสิ้น
เออ
แม่น
อ่ะจัดไป
ก้อยแม่น
ไปกินห้อง ก้อยมาเลยมึงอ่ะ แต่ว่าหน่อยโพดเด่นเก็บเอาอีก
โอ้ยบ่หน่อยนะ กินมันก้อน โอ้ เรื่องกำ
เอ้ามึงเห็นแสบแล้ว ไอ้ไหน เออจัดไปเพื่อน
เดี๋ยวกันให้
ถ่ายรูปกัน
ดอกไม้ให้คุณ
จัดไปดอกไม้ให้คุณ ดอกไม้ให้คุณ